สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพตาเทพ channel นะคะ วันนี้ยายเทพมีงานเนาะค่ะมีงานมาให้ชมอีกแล้วเนาะค่ะ เป็นผ้าปาเต๊ะถุงสำเร็จนะคะ ลูกค้ามาลองเนาะค่ะลูกค้ามาลอง ตอนเย็บไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ลูกค้ามาตัดเนาะแล้วก็ วันที่มาวัดตัวใส่กางเกงยีนมาเนาะค่ะ ทีนี้ พอลูกค้ามาลองแล้วก็จะมีปัญหาหลวมไปนิดนึงเนาะจ้ะ ก็เลยจะต้องมีการแก้ไขเนาะค่ะ เอาเอวเข้าแล้วก็เอาสะโพกเข้าเนาะจ้ะ ค่ะเอาเอวเข้าเอาสะโพกเข้าเนาะเราก็มาดูกันว่าจะต้อง ทำยังไงบ้างเนาะ ซิปข้างนะคะถุงสำเร็จส่วนใหญ่จะเป็นซิปข้างนะคะ ถ้าเป็นซิปหลัง ก็สะดวกในการเก็บสะโพกนะคะ ค่ะ ก็จะเอาเข้าประมาณนิ้วกว่าๆเนาะค่ะนิ้วกว่าๆเราก็ใช้ชอล์กขีดไว้เนาะชอล์กก็จะสีอ่อนเนาะค่ะสีครีมมันก็จะนวลๆมองไม่ค่อยชัดเนาะ ทีนี้เราจะทำยังไงเราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ ขีดเอาไว้ ให้ชัดเจนนะคะขีดเอาไว้ให้ชัดเจนก็จะมีสาบรองด้วยนะคะ สาบรองซิป ค่ะ เพราะเวลาเรารูดเขาจะได้ บางคนไม่ไม่ชอบที่เห็นซิปโพลนๆเลยนะคะเพราะว่า มันดูยังไงไม่รู้เขาว่าอย่างนี้เนาะเขาชอบลิ้นเขาเรียกลิ้นรองซิปนะคะลิ้นรองซิป ค่ะ เราก็ ไล่ตามสัดส่วนเลยเนาะเอาเข้าประมาณหนึ่งนิ้วเศษๆเนาะเอวแล้วก็สะโพกข้างละหนึ่งเส้นเนาะค่ะ อันดับแรกเราก็มาจัดการเลาะขอบก่อนนะคะ อันนี้เราจะเลาะ ทั้งสองข้างก็คือตรงตะเข็บข้างเนาะค่ะเพราะว่าพอเอาเอาเข้าเส้นหนึ่งแล้วตรง ตรง หัวขอบนี่เราก็ต้องเอาเข้าด้วยเนาะ ตามปกติเราจะ แก้ตะเข็บข้างแต่เขาเป็นซิปหลังเราก็จะต้อง เลาะให้ถึงให้เลยตะเข็บข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะมันก็จะคนละคนละอย่างกันเนาะค่ะคนละลักษณะ ในการทำเนาะยายเทพก็จะยิ้มหน้าบานเต็มจออยู่นี่แหละค่ะ <laughs> มุมทำงานนะคะมุมทำงานของยายเทพนะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ เสียงน้องนกก็มาทักทายนะคะ ค่ะ ทีนี้ยายเทพก็จะมาเลาะนะคะ เลาะขอบก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าไม่เลาะขอบเราจะทำขั้นตอนอื่นๆไปไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง อ่า เลาะก่อนนะคะ ฝั่งทางซ้ายของ <coughs> ชิ้นหลังนี่เราจะเอาออกหมดเลยนะคะ ค่อยๆเลาะไปเนาะค่ะ วิธีการทำค่ะ เราก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะ วิธีการเลาะก็ เช่นเดิมนะคะ ยายเทพจะเลาะคลิปเป็นระยะระยะนะคะ คลิปเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ ให้เป็นจุดๆไปห่างกันก็ประมาณสามกระเบียดเนาะค่ะ ไม่เกินหนึ่งนิ้วเนาะ คลิปไปตามแนวขอบเลยนะคะ ตรง สาบซิปก็อาจจะแน่นหนาหน่อย เราก็ค่อยๆแคะนะคะ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไปฉลับโดนผ้าตัวกระโปรงเนาะค่ะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ <coughs> ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุดที่กำหนดก็คือเลยตะเข็บข้างอีกข้างหนึ่งไปนะคะ ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวที่แก้อื่นๆยังไง แตกต่างตรงที่ว่าเป็นซิปข้างเนาะค่ะ ก็จะแคะ ก็จะแคะทั้งสองข้างให้พ้นตะเข็บเนาะค่ะ อันนี้ก็คือสาบรองนะคะ สาบรอง สีก็จะอ่อนๆนวลๆหน่อยเนาะ มันก็อาจจะมอง เอ่อ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ตรงหัวซิปเราก็ต้องเปิดให้พ้นตรงสาบซิปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ขยับซิปเข้าไปอีกนะคะ ทุกคน ถ้าซิปข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ เราจะเอาเข้าหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซน หนึ่งเซนตลอดแนวทั้งสะโพกทั้งเอวนะคะ ขอบเราก็ต้องเอาเข้าหนึ่งเซนเหมือนกันเนาะ ถ้าจะเลาะออกหมดได้ไหมได้เหมือนกัน แต่ยายเทพจะใช้วิธีไม่เอาออกหมดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเลาะแค่เลยตะเข็บนิดนึงนะคะ ตรงชิ้นหน้ายายเทพจะเอาไว้จะ จะไม่เอาออกหมดเนาะ ค่ะ เราก็ขีบเป็นจุดๆไปนะคะ เนี่ยค่ะ ขีบให้ได้ขาดเป็นจุดๆไป จะเป็นวิธีการเลาะที่ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ตรงด้านหน้าเราจะไม่ไม่เลาะนะคะ เราจะคาไว้อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ อ่า เราก็มาทำการต่อไปเลยนะคะ โดยการ กลับมาด้านนอกนะคะ ด้านที่เราไม่ได้ขีบเราก็จะ หาปมได้นะคะ หาปมได้แล้วเราก็ <coughs> ดึงไปเลยเนาะ ค่ะ ด้านในเราขีบ ด้านในเราขีบเป็นระยะระยะเนาะค่ะ ที่ เคยทำให้ดูหลายหลายครั้งเนาะ อันนี้ก็ทำเช่นกันเนาะค่ะ ขีบเป็นระยะระยะไปเนาะค่ะ แล้วก็ กลับมาด้านนอกก็มาดูเส้นด้ายที่ เป็นปมอยู่เนาะ เป็น เป็นนี่อยู่เราก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะ ดึงไปเลย มันก็จะง่ายในการ เลาะนะคะ ง่ายในการเลาะ ดึงไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนด้ายที่เป็นตอของด้านในเนาะ มันก็จะ โผล่ออกมา เราก็ค่อยๆดึงเล็มออกเนาะ อันนี้เราดึงไปเรื่อยๆเลยนะคะ วิธีการเลาะจะง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องไปกระตุกกระตุกให้เจ็บมือ ค่ะ นี่ค่ะ ดึงไปเลย ก็จะถึงจุดหมายก็คือเลยตะเข็บข้างด้านขวาเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่กระโปรงถุงสำเร็จเขาจะอยู่ด้านซ้ายเนาะ ซิป ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่กางเกงก็เหมือนกันถ้าเขาบอกเอา เอาซิปข้างอย่างนี้ก็คือข้าง ข้างซ้ายเนาะ เป็นข้างที่ใส่ซิป จะส่วนใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเราเลาะเสร็จแล้วนะคะ เลาะเสร็จแล้ว ให้ขอบหลุดออกมาเลยนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดเก็บด้ายเก็บอะไรให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ตะเข็บข้างเราก็เตรียมเย็บนะคะ เราก็จะข้างขวาเขาก็จะเป็น อ่า ปกติเนาะ เราออกมาแล้วเขาก็จะเอาไว้เปิดตะเข็บเย็บปกติ แต่ด้านซ้ายเราก็จะมาเลาะซิปออกนะคะ เพราะว่า ก็ต้องขยับซิปเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งเส้นควบ หนึ่งเส้นควบเนาะ พอลูกค้ามาดูมาลองเราก็ จับจับดู ก็จะได้ประมาณหนึ่งเซน แค่เอวกับสะโพกนะคะ ส่วนล่างพอดีสวยเลยนะคะ ส่วนล่างพอดีสวย เพราะว่าสาเหตุคือใส่กางเกงยีนมาวัดเนาะค่ะ <laughs> มันก็ มักจะมีปัญหาเนาะค่ะ จำได้ว่าเฒ่าแก่เก่าสมัยก่อน เคย อ่า แกเคยบ่นเนาะ เวลาลูกค้ามาวัดตัว สมัยยายเทพทำงานอยู่ที่ร้านนะคะ ก่อนที่จะมาเปิดร้านตัวเองก็คือลูก อ่า เฒ่าแก่แกจะบ่น เวลาลูกค้ามา วัดตัวใส่กางเกงยีนมานี่ <laughs> แกจะบ่นทุกทีว่า เอ่ มันจะเป็นปัญหาทุกครั้งค่ะ ก็เลยบางครั้งก็จะบอกให้เขา อ่า ใส่ใส่แบบเสื้อผ้าธรรมดามาเนาะที่เป็นผ้าเนื้อเนื้อบางเนาะค่ะถ้าใส่กางเกงยีนมาทีไร มักจะได้ได้ได้แก้งานเนาะค่ะ <coughs> ค่ะเราก็เลาะออกให้หมดเลยนะคะ เลาะออกให้หมดเลยนะคะให้หลุดออกมาเลยเนาะเพราะว่าเราจะเข้าซิปใหม่เนาะค่ะ ด้วยไซส์ใหม่ ค่ะก็แคะออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะจะออกแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเข้าใหม่ เราก็มาเตรียม เตรียมเข้าใหม่เลยนะคะทุกคน ค่ะอันนี้ก็คือสาบซิปที่เราทำจากผ้านะคะ ทำจากผ้าของตัวกระโปรงนะคะ ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่า ขอบที่เรากำหนดไว้ตอนที่ลูกค้าลองนะคะเรากำหนดไว้ที่หนึ่งนิ้วกับอีกหนึ่งกระเบียดนะคะ หนึ่งกระเบียดก็คือสองขีดนะคะ ตอนแรกว่าจะเอานิ้วครึ่งค่ะก็กลัวลูกค้าจะฟิตไปนะคะเอานิ้วกระเบียดก็แล้วกันเนาะ ค่ะ เราก็ได้ตำแหน่งแล้วนะคะเราก็มา เช็ค ทุกอย่างนะคะลงตัว ให้ลงตัวเนาะ ข้างละเซน เส้นอ่อนๆนะคะไม่ต้องถึงเซนดีเนาะ ค่ะ เราก็วัด เช็คดูนะคะถ้ายายเทพทำไม่ได้ถ่ายคลิปยายเทพก็จะ เย็บไปเลยเนาะไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากก็อันนี้ถ่ายคลิปด้วยก็เลย <laughs> ต้องต้องทำให้ พี่ๆน้องๆดูได้ละเอียดหน่อยเนาะเราก็มีตัวช่วยก็คือไม้บรรทัดโค้งนะคะเขาจะโค้งไปตามส่วนของเขาเลย ส่วนตรงด้านล่างเราก็สโลปลงมานะคะ แล้วเราก็เย็บตามให้ลงเส้นเดิมสานกันไปเนาะค่ะ เราจะแก้ไขเฉพาะช่วงบนนะคะระหว่างเอวกับสะโพกนะคะ ทั้งสองข้างเนาะเราก็จะขีดให้เหมือนเหมือนกันนะคะ สโลปลงมาเก็บเอวเก็บสะโพกนะคะ หนึ่งเซนเท่าๆกันนะคะทุกคน ตรงข้างล่างเราก็สโลปลงไปให้ลงเส้นเดิมนะคะก็จะได้แนวออกมาแล้วสวยนะคะเพราะตอนลูกค้าลองเขาก็ จะป่องๆตรงสะโพกแล้วก็เอวหลวมนะจ๊ะ โดยการใส่กางเกงยีนมาวัดนะคะ ไก่กางเกงยีนมาวัดก็จะประมาณนี้นะคะ สมัยก่อนลูกค้ามา ตัดที่เท่าแก่เนาะ สมัยที่ยายเทพทำงานกับเท่าแก่เก่า ก่อนที่จะมาเปิดร้านตัวเอง แกจะชอบบ่นเนาะค่ะ เวลาลูกค้าใส่กางเกงยีนมา มีปัญหาทุกทีเลย แกว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> ตอนหลังแกก็แจ้งให้ลูกค้าทราบเนาะค่ะ ถ้ามาวัดตัว หนึ่ง ให้ใส่กางเกงผ้าธรรมดามา สอง ให้ใส่ยกทรงตัวที่ อ่า ตัวที่พอดีที่สุดนะคะ ตัวที่สวยที่สุด เพราะว่าเวลาใส่ออกงานหรือใส่ไปไหนเนี่ย เวลามาลอง กับเวลามาวัดตัว ให้ใส่ตัวเดียวกันมาเนาะค่ะ เพราะว่าหนึ่ง บางทีใส่ยกทรงแบบดันทรง อ่า อกสูงอกต่ำเวลาเราวัดเนาะค่ะ มันก็จะเป็นปัญหานะคะ ถ้าเราใส่ธรรมดามา แต่พอถึงเวลาเรา มาลอง เราใส่แบบดันทรงมาอย่างนี้ มันก็สามารถทำให้อกคาดเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เน้นนะคะ งานตัดก็ ก็จะค่อนข้างละเอียดหน่อย ค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมด้ายเนานะคะ ด้ายเนามาเตรียม เนาซิปเลยนะคะ เราก็จะเตรียมให้ เอ่อ ตรงกับ ตำแหน่งที่เราขีดเอาไว้เนาะ ก็คือหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนอ่อนๆ เราก็ขยับตามนะคะ เราก็เตรียมจับซิปให้ถูกทิศถูกทางเนาะค่ะ เพราะว่ายายเทพเคยหลงอยู่บ่อยๆเนาะค่ะ ก็จะทำให้ผิดด้านเนาะ <laughs> เอาซ้ายใส่ขวา เอาขวาใส่ซ้ายเนาะค่ะ ก็ต้อง พิจารณาให้ดีก่อนด้วยการทาบแบบนี้ก่อนนะคะ ทาบให้ถูกแนวก่อน ค่ะ แล้วเราก็ค่อยทำการเนานะคะ ทีนี้เราก็ เปิดเนาเลยนะคะ เราก็จะกินเข้ามาหนึ่งเส้นอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนาไปตามแนวเลยนะคะ เราก็จะผ่อนผ่อนผ้านิดนึงนะคะ ซิปตึงไม่เป็นไรแต่อย่าให้ผ้าตึง ถ้าผ้าตึงเมื่อไหร่ใส่แล้วมันจะแอนเนาะค่ะ น้องนกก็จะมาเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าอยู่ ข้างๆเนาะ แล้วก็เนาไปจนสุดเลยนะคะ เนาเป็นแนวทางเฉยๆเนาะค่ะ เนาเพื่ออะไร เนาเพื่อ เวลาเราเนาเสร็จแล้วเราก็จะรูดเช็คให้ดีว่ามันพอดีกันไหมทั้งสองข้างเนาะค่ะ ถ้าเราไม่เนา ได้ไหมก็ได้เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ยายเทพมักจะมีปัญหา เพราะว่า อ่า มันจะมีความกองหรือความ ไม่ ไม่สม่ำเสมอไม่พอดีเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเราเนาเราก็จะชัวร์ ค่ะ เนาไว้ก่อนแล้วค่อยเย็บมันจะชัวร์กว่า โอกาสผิดก็จะน้อยกว่าเนาะค่ะ โอกาสที่จะเพี้ยน ได้แก้ไขจะน้อยกว่าถ้าเราเนา ค่ะ แต่ถ้าเราไม่เนา บางคนมือแม่นๆก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ความสามารถเฉพาะตัวของคนเราไม่เท่ากัน <laughs> แต่ยายเทพต้องเนาเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อความชัวร์ แต่ถ้าเป็นแม่น้องเนเขาไม่เนาเนาะค่ะ เขาเหยียบไปเลย จับใส่ได้ไปเลยเนาะค่ะ รายนั้นเขาจะมือฉมังเนาะค่ะ แต่โอกาสได้เลาะก็มีสูง แต่ยายเทพเป็นคนขี้เกียจเลาะเนาะค่ะ ก็เลยต้องเนาก่อน ให้ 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 ให้ชัวร์ ก่อนค่อยเย็บค่ะ เพราะว่ายายเทพขี้เกียจเลาะ <laughs> แต่คนอื่นเขามั่นใจเขาก็เหยียบพวกชั่วไปเลยนะคะ เขาก็จะ เอ่อ ความแม่นของเขาเยอะกว่าเราเนาะค่ะ เราแม่นน้อยเราก็ทำไปตามที่เรา มีความสามารถนะคะ อีกฝั่งนึงเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เนาไปเหมือนกันเนาะค่ะ ถ้าเรา เอ่อ ทำตามนี้เนาไว้ตามเส้นนะคะ มันก็จะเกิดความ เอ่อ ถูกต้องและชัวร์ออกมางานก็จะสวยนะคะ ออกมางานก็จะสวย ค่ะ เสียงน้องนกก็จะมาเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าอยู่ให้ฟังไปเพลินๆด้วยกันนะคะ เราเนาเพื่อ เอ่อ ตรงใต้ซิปนะคะ ผ้าตรงใต้ซิป เขาจะมีความพอดีตัวกัน เราก็จะได้รู้เนาะค่ะ แต่ถ้าเราไม่เนาเราไม่รู้ว่าจะเท่ากันไหม บางครั้งก็คลาดเคลื่อนเนาะค่ะ สำหรับคนที่แม่นยำก็ไม่ว่ากันเนาะ สำหรับยายเทพนี่ ต้อง ต้องดูหลายๆจุด ระหว่างซิประหว่างใต้ซิปนะคะ ชัวร์แล้วค่อยเย็บนะคะ เนาเสร็จเราก็ ลูดขึ้นไปลองดูว่า อ่า โอเคไหมเนาะค่ะ บางที ต่ำบ้าง สูงบ้าง มันก็จะเขย่งกัน มันก็จะทำให้เกิดปัญหาเนาะค่ะ เกิดปัญหาอะไร เกิดปัญหาตรงด้านล่างของซิปผ้าจะ มีความตึงความหย่อนไม่เท่ากันเนาะค่ะ แต่ถ้าเรานำไว้แบบนี้แล้วเราก็สามารถเช็คได้นะคะว่าโอเคกันไหม พอดีกันไหมนะคะ ตรง ตรงใต้ซิปนะคะ ค่ะ ที่เราจะเย็บต่อ เพราะว่าเราเลาะ เราเลาะแค่พอดีใส่ซิปนะคะ ส่วนอื่นๆเราก็ค่อย ค่อยเลาะตอนเย็บเสร็จ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเราเตรียมซิปไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ เอาเข้าเท่าๆกันเนาะค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวา เราก็เช็ครายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมเป็นกำลังใจเสมอเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ